อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มารีวิวม่านม้วนนะครับม่านม้วน อ่าผมทำมาสองรุ่นนะครับในการรีวิวนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวพรีเมียมมากๆนะครับพรีเมียมที่สุดเลยนะครับใช้กระจุดที่มีความกว้างพิเศษและความสูงพิเศษนะครับมีคานตรงนี้นะครับซึ่งใหญ่มากเป็นพิเศษนะครับมีระบบโซ่ที่เรียกว่าโซ่วนนะครับตัวนี้แล้วก็ดึงนิ่มมากตัวนี้คือดีมากนะครับแต่ตัวเนี้ยเสนอราคาไป หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าอ่างบน้อยโอเคเราก็เลยอาจต้องลดตัวนี้ไปใช้ตัวที่จะทำให้ถูกสุดหน่อยนะครับเป็นรุ่นนี้รุ่นคานปกติที่ไม่ได้ใหญ่เรียกว่ารุ่นปกติทั่วๆไปนะครับแต่ตัวเนี้ยผมได้ราคาพิเศษจากทางโรงงานนะครับรุ่นนี้จะมีพิเศษก็คือหนึ่งคือมีกล่องด้วยเห็นไหมครับกล่องสวยงามแต่ต้องดูความสูงด้วยนะครับเพราะถ้าสูงมากไปเนี่ยมันก็อาจจะพื้นที่เกินกล่องอันนี้เดี๋ยวเช็คที่โรงงานอีกทีหนึ่งแต่ถ้าพื้นที่ มันไม่สูงมากอันนี้ผมไม่แน่ใจนะของลูกค้าว่าจะเกินไหมนะครับถ้าสองหกศูนย์ทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็คืออยู่ในกล่องได้นะครับถ้าอยู่ไม่ได้ก็จะเป็นรุ่นคานเปลือยอย่างนี้นะครับอ่าข้อดีของม่านม้วนตัวที่เราจะเสนอที่ให้มันราคาถูกลงนะครับหนึ่งคือ นี่มันจะมีตุ้มตรงนี้ด้วยซึ่งไม่ได้มีทุกแบรนด์นะครับแบรนด์นี้มี นะครับอ่าแล้วก็สองนะครับตัว พอดีผมเอามาโชว์แค่แบรนด์ที่จะจะนำเสนออย่างเดียวเนาะแบรนด์อื่นไม่ได้นำเสนอตัวเนี้ยจะมียางนะครับ อ่าไม่ได้มีทุกแบรนด์นะแต่แบรนด์เนี้ยมันมีการที่มียางตรงเนี้ยเนื่องจากว่า สมมุติว่าเวลาแอนเป่า เป่าม่านนะมันก็จะปุ๊บเป้ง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 มันก็จะรำคาญนะครับก็จึงมีตัวนี้เข้ามานะครับซึ่งตัวเนี้ยมีไม่กี่แบรนด์นะครับผมเลือกใช้เป็นแบรนด์ Legend World นะครับ ตัวผ้าวัสดุผ้าก็จะมีทั้งตัวนี้เรียกว่า sunscreen เห็นไหมครับว่าจะมองทะลุได้ นะครับ แล้วก็มี black out black out ก็คือมืดสนิทนะครับไม่ได้เอาตัวอย่างมาอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับถ้าดูแล้วสนใจนะครับก็นัดเข้าไปวัดหน้างานจริงได้เลยนะครับก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ